สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูนุ่นในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนกันในเรื่องของอักษรสูงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายเล่นกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย เกิดมาจากไข่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้กลายเป็นลูกเจี๊ยบ ให้เวลาคิดค่ะ เฉลยนะคะ ขอไข่ค่ะ ตอบถูกไหมคะ ถ้าตอบถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ของเหลว แต่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรงค่ะ ให้เวลาคิดค่ะ คิดเลยค่ะ เฉลยนะคะ ขอขวดค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร กระทบกันทีไร เสียงดังจนช้างวิ่งหนี มาทายกันสิคะว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนคะ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ ฉอฉิงนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร ไว้ใช้แบกขน ใส่ของมากมีค่ะ คิดเลยค่ะ จับเวลา เฉลยนะคะ ถอถุงนั่นเองค่ะ เพราะว่าถอถุงไว้ใช้แบกขนค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ไว้ใช้รองนั่ง กว้างขวางใหญ่โต จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ถอฐานค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย เที่ยวหาน้ำหวาน มาจากเกสร ร้องหึ่งหึ่งหึ่ง จับเวลาค่ะ อะไรเอ่ย ร้องหึ่งหึ่งหึ่งคะ ตัวอะไรคะเนี่ย เฉลยนะคะ หอผึ้งนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ฝอฝาค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย คล้ายๆกระท่อม ใช้หลบแดดฝน แข็งแรงมั่นคง จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ สอศาลาค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย จำศีลภาวนา อาศัยในป่า มุ่งบำเพ็ญเพียร จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ สอฤาษีนั่นเองค่ะ เพราะว่าสอฤาษีนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ฉันนั้นคือใคร อาศัยในป่า นิสัยนักล่า เหมือนกับสิงโต จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ สอเสือนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ สุดท้ายนะคะ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ เอ๊ะ อะไรนะ จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ หอหีบนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับเกมปริศนาคำทาย เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหม ต่อไปนะคะ ครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด 11 ตัว คือขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ขอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ครูก็ได้มีวิธีช่วยจำอักษรสูงมาฝากให้เด็กๆกันนะคะ อย่างเช่น ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เป็นวิธีการช่วยจำให้เด็กได้เรียนรู้อักษรสูงมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ อักษรสูงสามารถผันได้3เสียงนะคะ คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงตรีค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรสูง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าขา ผันเป็นเสียงเอกได้ขา ค่า ขา พื้นเสียงนะคะคำว่าขาเนี่ยพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีลูกวรรณยุกต์ค่ะ ต่อไปคำว่าเสือ ผันได้เป็นเสือ เสื้อ เสือ ต่อไปนะคะคำว่าผึง ผันได้เป็นผึ่ง ผึ้ง และผึงค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะคำว่าหาม ผันได้เป็นหาม ห้าม หามค่ะ คำว่าหามนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ แต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เราก็จบบทเรียนกันไปแล้วนะคะ ครูก็ได้มีคำถามถามเด็กๆนะคะ อักษรสูงสามารถผันได้กี่เสียงคะ และมีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าอักษรสูงเนี่ย ผันได้กี่เสียง และมีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรบ้าง เก่งทุกคนเลยค่ะ อักษรสูงนะคะ สามารถผันได้3เสียง คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ เก่งทุกคนเลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนอักษรสูง ครูก็ได้มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำนะคะคำชี้แจงนะคะคือให้นักเรียน เขียนพยัญชนะอักษรสูงเนี่ยลงในสมุดภาษาไทยนะคะ ว่าอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว ให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ